สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้แทงข้างหลังเจ็บจี๊ดเช็คเรตติ้งสสสะเทือนรัฐบาลบิ๊กตู่ มีการตั้งข้อสังเกตว่าการปล่อยให้โพลนี้หลุดออกมา หวังใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ส่งสสเจ้าของพื้นที่เดิมลงเลือกตั้งในนามพรรคครั้งต่อไป เพื่อแซะเอาคนของตัวเองลงสนามแทนหรือไม่ มีแต่ประเด็นร้อนไม่เคยได้พักสำหรับพรรคพลังประชารัฐที่มีแต่ศึกวิวาทะสะท้อนภาพ วัดพลังภายในพรรคไม่จบไม่สิ้น ล่าสุดก็จุดประเด็นร้าวรอบใหม่ จากโพลประเมินสสใต้สอบตก ภายหลังที่มีรายงานข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ และแกนนำในกลุ่มได้จัดทำโพลเพื่อประเมินความนิยมของสสของพรรคในแต่ละภาค โดยให้น้ำหนักกับพื้นที่กทมและภาคใต้เป็นพิเศษ เนื่องจากมองว่าสสในพื้นที่ดังกล่าวได้รับเลือกมาเพราะได้กระแสของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแตกต่างจากภาคเหนือและอีสาน ที่สสส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งถูกมองว่าได้เป็นสสด้วยปัจจัยอื่น นอกเหนือจากกระแสพลเอกประยุทธ์ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มองได้สองมุม หากจะว่ากันในมุมดีก็มีอยู่ คือเพื่อนำผลโพลมาใช้ปรับทัพ เสริมจุดอ่อน วางเกมรุก สู้ศึกเลือกตั้งในครั้งหน้า ซึ่งหลายพรรคก็ทำโพลประเมิน เพื่อปรับปรุงนำนโยบายของพรรคไปสู่การปฏิบัติให้ตอบโจทย์ตรงกับแต่ละพื้นที่ แต่ทว่าอีกมุมต้องยอมรับว่าสำหรับพรรคพลังประชารัฐที่เห็นภาพอย่างชัดว่าเกิดผลเสียมากกว่าผลดี เพราะเมื่อผลโพลปรากฏออกมาว่าจากสส14 คน มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพียงแค่ 4 คน นอกจากนั้นก็สอบตกทำให้ทันทีที่โพลสะพัดสสใต้ได้ออกมารุมสับอย่างทันที อย่างนายสายัณยุติธรรม สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ที่ออกมาระบุไม่สนใจโพลลั่นว่าเวลานี้สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารมั่นใจ ยี่ห้อบิ๊กตู่ยังขายได้ในภาคใต้ ขณะที่นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ซัดโพลไร้สาระ ยืนยัน ไม่หวั่นไหวทองแท้ก็คือทองแท้ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าการปล่อยให้โพลนี้หลุดออกมา หวังใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ส่งสสเจ้าของพื้นที่เดิมลงเลือกตั้งในนามพรรคครั้งต่อไป เพื่อแซะเอาคนของตัวเองลงสนามแทนหรือไม่ เนื่องจากสสหลายคนไม่ใช่คนในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส อีกทั้งยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าการทำโพลดังกล่าวจะถูกใช้เป็นเงื่อนไขกดดันให้สสมาขึ้นตรงกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสแลกกับการถูกส่งลงสมัครในครั้งต่อไปหรือไม่อีกด้วย อย่างไรก็ตามจากโพลร้อนส่อจุดชนวนขัดแย้งภายในพรรครอบใหม่ ย้ำแผลเก่าที่ยังไม่สมานล่าสุด ร้อยเอกธรรมนัสก็โยนเผือกร้อนไปที่บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก และในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแจงจัดทำโพลพรรคเป็นดำริบิ๊กป้อม พร้อมชี้เรื่องปกติพรรคการเมือง ประเมินสสและว่าที่ผู้สมัครข้องใจสสจะน้อยใจเรื่องอะไร ย้ำเป้าหมายเพื่อปรับปรุงจุดอ่อนให้พรรคเข้มแข็งในอนาคต แม้ร้อยเอกธรรมนัส จะโยนว่าเป็นดำริของหัวหน้าพรรคแต่ใครๆก็รู้ว่าคนที่เป็นมือเป็นไม้เป็นขุนทัพในการนำรบของพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็คือร้อยเอกธรรมนัส นอกจากผลโพลสะเทือนสสใต้แล้ว แรงกระทบ ยังสะท้อนไปถึงรัฐบาลและบิ๊กตู่ว่าผลการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมายังไม่เข้าตาประชาชนหรือไม่สสใต้ถึงผ่านเกณฑ์แค่4คนทั้งที่ที่ผ่านมารัฐบาลทุ่มเงินกู้ช่วยโควิดไปจำนวนมหาศาลและอัดงบลงโครงการในพื้นที่ภาคใต้แต่ล่าสุดภาคใต้สถานการณ์ยังอ่วมยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องทำให้ดึงกระแสรัฐบาลหล่นวูบขณะที่เศรษฐกิจในพื้นที่ก็ฟุบหยุดชะงัก แม้จะเป็นแค่พื้นที่เดียวพื้นที่เล็กๆแต่ก็เป็นการบ้านโจทย์ใหญ่ให้บิ๊กตู่และคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงทีมวางยุทธศาสตร์พรรคและรัฐบาลกลับไปคิดว่าสิ่งที่ทุ่มทำมา2 ปีกว่าเสมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำยังไม่เข้าตาหรือโดนใจใช่หรือไม่รวมทั้งการแก้โจทย์สมานรอยร้าวภายในพรรคเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการปักธงสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะถ้ายังปล่อยให้กระทบกระทั่งเป็นลิ้นกับฟันรายวันกันภายในพรรคหากปล่อยไว้ย่อมเป็นผลเสียกับทั้งพรรคและรัฐบาลด้วย งานนี้มีหน้าหงายฟาดกลับโฆษกรัฐบาลโลกรู้ไทยไม่สงบเพราะประยุทธ์ สวนกระบอกเสียงนายกณัฐชาฉะรู้ทั้งโลกไทยไม่สงบเพราะรัฐบาลประยุทธ์ย้ำที่ยืนข้างเผด็จการทหารแบบประยุทธ์ ก้าวไกลไม่ยืนตรงนั้นบนเวทีโลกแน่ โดยเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สส.เขตบางขุนเทียน ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล ระบุถึงกรณีที่ธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้แสดงความคิดเห็นถึงต่อกรณีการสูญเสียบทบาทของไทยในเวทีโลก โดยธนกรได้กล่าวว่าก่อนที่พิธา จะทวงศักดิ์ศรีการต่างประเทศของไทย ควรทวงความสงบให้คนประเทศไทยก่อน โดยคุณณัฐชาได้กล่าวว่าเห็นด้วยที่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้ควรได้รับความสงบไม่ว่าจะที่ดินแดงหรือที่ไหนในประเทศนี้แต่หัวหน้าพรรคก้าวไกลคงไม่สามารถคืนความสุขความสงบให้พี่น้องประชาชนได้ เพราะหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ใช่ตัวปัญหาของเรื่องนี้แต่ตัวปัญหาของเรื่องนี้ก็คือนายของคุณธนกรนั่นเองก็คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ปัญหาของประเทศไทยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประท้วงเรียกร้องหรือปัญหาปากท้องรวมถึงทุกปัญหาในประเทศนี้ล้วนเกิดจากรัฐบาลทั้งสิ้นเหตุใดนายธนกรจึงหน้าด้านกล้าพูดว่าการคืนความสงบเรียบร้อยเป็นหน้าที่ของคนอื่นแค่สะกิดบอกนายว่าออกเถอะท่านแค่นี้ก็สงบแล้วทั้งประเทศคุณณัฐชากล่าว คุณณัฐชากล่าวอีกว่าการออกมาพูดเพียงเพื่อทำคะแนนให้ตัวเองมีผลงานแต่ไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงที่คนทั้งโลกรู้ว่าต้นตอคืออะไรเหตุใดถึงไม่อายบ้างเอาเป็นว่าไม่ต้องออกเสนอหน้าสอนใครคุณธนกรเอาเวลาไปคิดหาคำพูดฉลาดๆเพื่อแก้การกระทำโง่ๆที่เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันให้นายของคุณจะดีกว่า ส่วนคนอื่นเขาจะเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำหรือไม่อย่างไรให้ประชาชนตัดสินเอง อย่าหาว่าสอนแต่อยากจะบอกว่าคนที่จะเป็นผู้นำประเทศต้องไม่ใช่คนที่รู้จักการประนีประนอมแบบไร้กระดูกสันหลังอย่างที่ธนกรเชื่อคุณณัฐชากล่าวนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่ายิ่งในเวทีระดับโลกยิ่งต้องมีจุดยืนอย่างมีวุฒิภาวะกล้าแสดงความเห็นยืนยันในหลักการที่ถูกและกล้าหาญคัดค้านในสิ่งที่ผิดการที่อาเซียนมีมติไม่เชิญผู้นำทหารเมียนมาเข้าร่วมประชุมอาเซียนเท่ากับยืนยันว่าบรรดาผู้นำอาเซียนมองเห็นตรงกันว่าประชาคมอาเซียนเปลี่ยนไปแล้วพวกเขาไม่มีที่ยืนให้ผู้นำที่ยึดอำนาจและทำร้ายประชาชนพวกเขาไม่ต้องการคำว่าโสมมประชาคมอาเซียนอีกต่อไป และกำลังสร้างประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งขึ้นในอนาคตจากจุดยืนในวันนี้ ทุกวันนี้คงมีแต่ผู้นำไร้กระดูกสันหลังหรือพวกเดียวกันเท่านั้น ที่อยากจะยืนเคียงข้างกัน เพื่อทำในสิ่งที่โลกไม่ยอมรับ อย่าพูดถึงการรักษาภาพลักษณ์ประเทศเลย เพราะพลเอกประยุทธ์ทำลายป่นปี้ไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่รัฐประหารที่ยืนตรงนั้น แบบนั้นบนเวทีโลก ก้าวไกล ไม่ยืนอย่างแน่นอน เพราะน่ารังเกียจและน่าละอาย ที่ยืนของเราคือที่ยืนที่มีศักดิ์ศรี เป็นที่ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และมีเกียรติ กล้ามองหน้าและสบตาได้กับผู้นำทุกคนบนโลกใบนี้ คุณณัฐชากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม